หนึ่งสี่เจ็ดเก้าวาไรตี้
ในกรณีที่บริษัทหรือว่า สถานประกอบการต่างๆที่มี คนงาน ร้อยคน นะก็ต้องจ้างคนพิการหนึ่งคน ว่าโอ้โหมันจะ ยากลำบากไหม มันจะ เอ่อ ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายหรือเปล่า
สวัสดีค่ะพบกับมิวในรายการหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้าวาไรตี้เช่นเคยค่ะ ตอนนี้มิวอยู่ที่ ศูนย์ธุรกิจเพื่อสังคมที่นี่เป็นศูนย์การจ้างงานคนพิการม สามสาม และม สามห้า ถ้าอยากรู้เป็นไงนั้น ตามมิวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หน่วยงานที่ผมดูแลก็จะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาธุรกิจ เพื่อมา สนับสนุนการทำงานของมูลนิธิ นะครับในงานที่เราทำอยู่นั้นก็มีเรื่องของ call center เบเกอรี่ แล้วก็ ธุรกิจอื่นๆที่เรากำลังพัฒนา เช่นเรื่องของการติวเตอร์ ให้กับน้องๆนะหรือว่า งานที่เกี่ยวกับการผลิต สินค้าต่างๆ นะเพื่อที่จะ สร้างรายได้ นะมาสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิ คือเนื่องจากในปัจจุบันนี้นะกฎหมาย ของบ้านเราเนี่ยนะก็พยายามที่จะส่งเสริม แล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนพิการ โดยเฉพาะมาตราสามสิบสาม นะก็จะเป็นการที่เขาเรียกว่าโควต้า นะในกรณีที่บริษัทหรือว่า สถานประกอบการต่างๆที่มี คนงาน ร้อยคน นะก็ต้องจ้างคนพิการหนึ่งคน อันนี้ก็คือบังคับในมาตรา สามสิบสาม ทีนี้ ในกรณีที่ บริษัทหรือว่าสถานประกอบการไม่สามารถที่จะจ้างคนพิการได้ นะก็มีมาตรา สามสิบสี่ ก็คือการส่งเงินเข้ากองทุน นะ ถ้าสถานประกอบการ นะไม่มีความประสงค์ที่จะส่งเงินเข้ากองทุน นะก็อาจจะเลือกใช้มาตรา สามสิบห้า มาตรา สามสิบห้า ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยให้ สถานประกอบการได้มีส่วนช่วยในการ พัฒนาและก็ส่งเสริมอาชีพให้กับคนพิการ เช่น นะ สถานประกอบการมีสถานที่นะก็อาจจะให้คนพิการใช้สถานที่ ในการขายสินค้า สถานประกอบการ มีความสนใจที่อยากจะรับคนพิการเข้าไปทำงาน แต่คนพิการยังไม่พร้อม นะก็อาจจะจัดฝึกอบรม นะอาจจะฝึกอบรมเตรียมความพร้อมในสถานประกอบการเอง นะหรืออาจจะจัดฝึกอบรมเตรียมความพร้อมนะโดยที่จัด นอกสถานประกอบการ หรืออาจจะให้องค์กร ที่เกี่ยวข้องที่มีความรู้และชำนาญในเรื่องของการฝึกอาชีพพัฒนาศักยภาพให้คนพิการเป็นคนดำเนินการให้ก็ได้ มาตรา สามสิบห้า อีกอันนึงก็คือเรื่องของการ ให้สัมปทาน บางบริษัทอาจจะมีสินค้า มี อย่างบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของสื่อเรื่องของรายการโทรทัศน์อาจจะให้เวลานะ กับคนพิการนะไปจัดรายการหรืออะไรทำนองนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ สัมปทานอย่างหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วนะ ก็มีเรื่องของการ ล่ามภาษามือ นะก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องมาตรา สามสิบห้านะก็คือถ้าบริษัทนั้นจ้างคนหูหนวกมาทำงาน นะในสัดส่วนที่กฎหมายกำหนดก็ สามารถที่จะจ้างคน จ้างล่ามภาษามือได้หรือ การให้การช่วยเหลืออื่นใด นะบริษัทนะก็ไม่รู้จะทำอะไรนะแต่ก็ต้องทำเรื่องของคนพิการก็อาจจะมีแนวคิดนะ ส่งเสริมให้คนพิการโดยการช่วยเหลือเช่น แต่การช่วยเหลือนั้นต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพ บริษัทอาจจะทำเรื่องของ ตัดเย็บเสื้อผ้านะก็อาจจะส่งเสริมให้คนพิการเอาเสื้อผ้าไปเอาจักรเย็บผ้าไป ก็ให้คนพิการตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือบางบริษัทอาจจะสนใจเรื่องของทำตู้น้ำหยอดเหรียญ ทำไอ้โทรศัพท์ที่เติมเงินตู้โทรศัพท์เติมเงินอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะให้การช่วยเหลืออื่นใดในลักษณะแบบนี้ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของมาตราสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับสิทธิ์จ้างงานคนพิการม สามสิบสามและม สามสิบห้า ที่คนพิการควรจะรู้ไว้นะคะว่ามีอะไรบ้างสิทธิ์ของตัวเองนะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว ไว้คราวหน้ามิวจะพาไปชมอะไร ก็ติดตามมิวได้ที่ หนึ่งสี่เจ็ดเก้าวาไรตี้หรือมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคนพิการ ก็ติดต่อได้ที่ สายด่วนคนพิการหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ แต่ อย่าลืม ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย